สวัสดีครับ วันนี้มีอัปเดตเกี่ยวกับแบรนด์ iQOO นะครับ ก็เป็นแบรนด์ย่อยของ vivo นั่นเอง ตัว iQOO เนี่ยเน้นในเรื่องของ performance เป็นหลักนะครับ แล้วก็วางจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์อย่างเดียว แน่นอนว่าถ้าให้เปรียบเทียบเนี่ยก็จะเหมือนกับ Xiaomi กับ Poco นะครับ โดย Poco เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของสเปคแรงราคาถูก และก็วางจำหน่ายแค่ออนไลน์เท่านั้นนะครับ โดยล่าสุดของ iQOO ก็คือ iQOO 10 Pro นั่นเอง เป็น flagship ที่รองรับการชาร์จ 200 วัตต์นะครับ ก็มาดูกันดีกว่าว่ามีจุดขายอะไรบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยก็คือคล้ายกับ X80 Series นะครับ แต่ก็มีการตัดทอนสเปคบางอย่างออกไปนะครับ อย่างที่บอกคือเขาเน้น performance เป็นหลัก เรื่องกล้องเป็นรองนะครับ เรื่องแรกที่เขานำมาโม้ก็คือเรื่องของดีไซน์นะครับ จะเห็นว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเรียบแบบเรียบๆนะครับ ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก แต่เขามีการ co-branding กับทาง BMW Motorsport นะครับ แน่นอนว่ามันเป็นแบรนด์ที่กึ่งกึ่งซุปเปอร์คาร์เนาะกึ่งกึ่งแบบสปอร์ต ดังนั้นเนี่ยก็จะ represent ในเรื่องของความเร็วแรงของ iQOO เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งจะมีให้เลือก 2 สีก็คือสีขาวอย่างที่เห็นนะครับ มีลายแถบ 3 สี แล้วก็มีสีดำนะครับ โดยสีดำเนี่ยจะเป็นฝาหลังลายคล้ายหนังนั่นเอง แน่นอนว่าสามารถชาร์จได้สูงสุดถึง 200 วัตต์นะครับ เร็วกว่าคอมพิวเตอร์นั่นอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ลืมชาร์จ เฮ้ยมันปล่อย ลืมชาร์จปล่อยเหลือ 20%แล้วจะชาร์จได้เร็วขนาดไหน คำตอบคือ0ถึง100 ใช้เวลาแค่ 10 นาทีเท่านั้นนะครับ ถือว่าเร็วมากนะครับ อ่ะ ผมเผื่อให้หน่อยก็ได้ประมาณสัก 15 นาทีก็ได้นี่อันนี้เต็มชัวร์นะครับ อย่างไรก็ดีถ้าคุณไม่ได้พก wall charge 200 วัตต์มา มันก็สามารถชาร์จได้สูงสุดที่ 65 วัตต์ ถือว่าเร็วอยู่ดีนะครับ ก็ไม่ช้าเนาะ ส่วนชิปประมวลผลใช้ Snapdragon 8 Plus Gen 1 ซึ่งก็เป็นชิปตัวเดียวกับ flagship ที่อยู่ในตลาดทั่วไปนะครับ โดยความเร็วแรงเนี่ยก็คงไม่ต้องพูดถึงเนาะ ส่วน RAM ก็ใช้ LPDDR5 ส่วน Storage ใช้ UFS 3.1 ก็เป็นมาตรฐาน Spec Hardware เดียวกับ flagship ทั่วไปเหมือนกันนะครับ ที่น่าสนใจคือเขาใส่ชิป vivo V1 Plus มาด้วย ซึ่งเป็น NPU ช่วยในการประมวลผลภาพถ่ายวิดีโออะไรต่างๆนะครับ ก็จะเหมือนกับ vivo X80 Series ที่มีชิปตัวนี้แล้วถ่ายโคตรสวยเลยนะครับ แน่นอนว่า iQOO 10 Pro ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ โดยหน้าจอของเขาเนี่ยมากับจอ AMOLED E5 ซึ่งเป็นมาตรฐานสูงสุดในตลาดตอนนี้นะ ก็ความละเอียดอยู่ที่ 2K ขอบนี่บางมากๆนะครับ โดยความสว่างสูงสุดของเขาอยู่ที่ 1,500 nits นะครับ แสดงผล refresh rate 120 Hz รองรับ HDR10 Plus แล้วก็สามารถแสดงผลค่าสีต่างๆ ได้ค่อนข้างแม่นยำทีเดียว ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับ มีตัว Haptic Sensor นะครับ ลำโพงคู่สเตอริโอต่างๆ แล้วก็มีโหมดเกมเนาะที่เอาไว้ปรับตั้งค่าได้สูงสุด แน่นอนว่ามันต้องเน้นอยู่ละนะครับ ส่วนกล้องจริงๆอาจจะไม่ได้เน้นมาก แต่ก็ไม่แย่นะครับ โดยเซ็นเซอร์หลักของเขาเนี่ยมากับ ISOCELL GN5 นะครับ ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ซึ่งเป็นตัวเดียวกับ Galaxy S 22 Plus นะต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับ ส่วน Ultra Wide เนี่ยก็ใส่มา 50 ล้าน ซึ่งสามารถถ่ายได้มุมกว้างสูงสุด 150 องศาเลย แล้วก็มีเลนส์ซูม 3 เท่า มีกันสั่นในตัวด้วยนะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ โดยโหมด 150 องศาเนี่ยก็จะเหมือนกับ Realme GT2 Pro นะครับ ที่สามารถถ่ายเป็น Circle เป็นแบบ Circular อย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็นลูกเล่นหนึ่งเป็นกิมมิคหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ อื่นๆก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็จะเป็นเรื่องของภาพถ่ายแล้วก็ระบบปฏิบัติการภายในที่เป็น Origin OS นะครับ ซึ่งก็ based on Android นะครับ ถ้าใครใช้เครื่องจีนก็น่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะ ประมาณนี้ครับกับ iQOO 10 Pro นะครับ แล้วเวอร์ชัน global มีอะไรขายบ้างนะครับคำตอบคือตัวนี้ครับ อันนี้คือ iQOO อินเดียครับ ซึ่งเขาไปทำตลาดตั้งแต่ปี 2020 เนาะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีหลายรุ่นวางจำหน่ายนะครับ อย่างรุ่นล่าสุดก็คือ iQOO Z6 Lite 5G นะครับ จะเห็นว่าเขาใช้ Snapdragon 4 Gen 1 เป็นรุ่นแรกนะครับ หน้าจอ 120 Hz กล้อง 50 ล้าน Android 12 นะครับ Body Design ต่างๆ ถือว่า Sleek and Slim นะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ RAM 4 ROM 64 เขาขายแค่ 13,999 รูปีนะครับ ราคาไทยประมาณเท่าไหร่ หาร 2 เลยครับง่ายๆนะครับ หรือหาร 2 กว่าด้วย ผมเคาะแล้วประมาณ 6,300 6,400 เองนะครับ กับสเปคประมาณนี้ แต่ถ้าต้องการเร็วขึ้นนิดหนึ่ง RAM 6 บวก 128 ก็เพิ่มประมาณ 7-800 นะครับ ก็โคตรถูกอยู่ดีนะ ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็เลยบอกว่า iQOO เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เน้นวางจำหน่ายออนไลน์ เน้นเร็วแรงและก็ถูกนะครับ โดย flagship ล่าสุดของเขาคือรุ่นนี้ครับ iQOO 9T นะครับ ก็จะเห็นว่าเรื่องของสเปคต่างๆเนี่ยเหมือนกับ iQOO 10 Pro ที่ผมกล่าวเมื่อกี้นี้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันนั่นแหละ แต่เรื่องของชื่ออะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ประเทศที่นำมาทำตลาดเนาะ อย่างที่เห็นก็คือใช้ Snapdragon 8 Plus Gen 1 นะครับ แต่ระบบชาร์จเนี่ย 200 วัตต์ไม่มีก็เหลือ 120 ซึ่งจริงๆมันก็เร็วอยู่แล้วนะครับ 120 เนี่ยนะ แล้วก็หน้าจอเป็น AMOLED E5 6.78 นิ้ว สังเกตนะครับ จอไม่โค้งครับ จอเรียบด้วย หลายๆคนน่าจะชอบนะ ก็อย่างอื่นก็เหมือนกันเลยครับ ความสว่าง 1,500 nit ต่างๆนะครับ มี vivo V1 Plus Chip ด้วยนะครับ ก็ไว้ประมวลผลรูปภาพต่างๆนะครับ Touch Sample Rate 1,200 นะครับเฮ้ยไม่ใช่สิ 360 นะครับ แล้วก็ Instant ก็คือแบบเหมือนแบบเป็นตัวตอบสนองการสัมผัสอะไรต่างๆนะครับ ถือว่าเร็วครับ ก็เหมาะกับเล่นเกม มี Vapor Chamber Liquid Cooling นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบระบายความร้อนข้างในนะ ก็มีอะไรต่างๆบอกค่อนข้างครบนะครับ มี Dual X Axis นะครับ มีลำโพงคู่สเตอริโอต่างๆ กล้อง 50 ล้านนะครับ มี Ultra Wide 13 แล้วก็ Portrait เหลือ 12 ก็จะเห็นว่ามีการลดสเปคจากเวอร์ชันจีนพอสมควรนะครับ แต่ถามว่าใช้งานได้ดีไหม ต้องบอกว่าดีแน่นอนครับ เนี่ยก็ต้องบอกว่าสเปคของ flagship เขาเนี่ยไม่มีการตัดทอนในเรื่องของ performance ออกเลยนะครับ ก็อาจจะมีการลดสเปคอะไรบางอย่างไปบ้างนะครับ แต่ราคาก็ยังจับต้องได้ง่ายเหมือนเดิมนะครับ มาดูราคากันดีกว่าเนาะ โดยรุ่น RAM 12 256 เนี่ยขายอยู่ 54,999 รูปี เท่าไหร่นะครับ ประมาณ 25,000 ครับ ต้องบอกสเปคนี้เนี่ย ถ้าเป็นค่ายอื่นนะครับ ขายกันแบบ 30,000 up นะครับ แต่ iQOO ทำราคาได้ถูกมากๆนะครับ อันนี้ก็รอลุ้นกันต่อไปว่าจะเข้าไทยไหมนะครับ แล้วนอกจากนี้ก็จะมีรุ่นอื่นเนาะ อย่าง iQOO Neo 6 เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นสเปคที่เรียกว่าแรงมากนะครับ ใช้ Snapdragon 870 ชาร์จ 80 วัตต์นะครับ จอก็เป็น AMOLED 120 Hz นะครับ แล้วก็มีกล้อง 64 ล้าน OIS ด้วย สเปคเนี่ยดีกว่า vivo V25 5G ที่ขายในตลาดตอนนี้ซะอีกนะครับ แล้วราคาเท่าไหร่ล่ะนะครับคำตอบคือ RAM 12 256 ขายอยู่ 33,999 รูปี ประมาณ 15,000 ครับ 15,000 นิดๆนะครับ ถือว่าถูกมากนะครับสำหรับสเปคนี้นะ ก็อยากให้ขายในไทยเหมือนกันนะก็ประมาณนี้ครับ จริงๆก็ข้อมูลของ iQOO Thailand เนี่ย มันมีออกมาว่าประมาณว่าแบบเฮ้ยจะนำแบรนด์นี้เข้ามาทำตลาดในไทยอย่างจริงจังนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมอยากให้ลอง base ที่อินเดียเป็นหลัก เพราะว่าอินเดียเนี่ยเขาก็ขายเป็น global มาสักพักแล้วนะครับ แล้วก็หลายๆรุ่นน่ะในไทยได้ขายก่อนอินเดียตามมา อะไรประมาณนี้นะครับ ก็รอติดตามในช่วงปลายปีนี้ได้ว่า iQOO จะเข้ามาในรูปแบบไหนขายรุ่นไหนบ้างราคาเท่าไหร่ แต่เรื่องราคาเนี่ยผมไม่ค่อยห่วง เพราะว่าอินเดียขายโคตรถูกเลยนะครับสำหรับตัว iQOO ถ้าเทียบกับ vivo ในสเปคเดียวกันเนาะก็รอติดตามกันได้ครับสำหรับใครที่รอมือถือราคาถูกจาก vivo นะครับ ห้ามพลาดครับ